ราชบุตรจะหนีมาพบกับทางตัน
พระองค์ แย่แล้ว
ด้านหน้าก็มีภูเขามีแม่น้ำขวางหน้า
แย่แล้วพระเจ้าค่ะ
พระองค์จะทำอย่างไรครับพี่น้อง
กล่องเชอรี่หายไป
พร้อมด้วยเจ้าปินทรักษ์
คงจะล่วงอยู่แถวๆนั้น
นี่มาถึง จุด สุดระยะ คงถึง วาระ สุดท้าย ขอเสี่ยงดวง อันตราย ข้างหน้าใจหาย มองเห็น ทั้งคันดิน หินผา พระแม่คงคา ไหลเชี่ยว หนทางทั้งหมด คดเคี้ยว ดูรถเลี้ยวใช่เล่น
ทางตันแล้ว
พอเรา คงบุญไม่พอ
เป็นเหว
ถูกพวกเหลือขอ ไล่ฆ่า คงไรแล้ววาสนา
มันตามมาอย่าไปทางนั้น
พวกมันจึงมา คอมเมน
ผมจะไปด้วย
จะเสี่ยงองค์ลงคงคา ตายก็ ถือว่า ใช้ เวร
ข้างหน้าก็เป็นเหวข้างหลัง
เอาพวกเราตามมาแล้วตามมา
ศัตรูก็ตามมา
ปิทละ เราขอบใจเจ้ามาก
โอ้
เอาตัวรอดให้ได้นะ
องค์ท่าน
ข้าลาก่อน
เราอยู่ด้วยกันพระเจ้าค่ะ
และแล้ว
เดี๋ยว
สู้
ราชบุตร
พี่
จนตัวตาย
ปินทะเล จึงได้โดดหน้าผาลงน้ำหนีไปแล้ว
สู้แทนพระองค์เอง
จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร
แน่จริงพวกมึงมาดิวะองค์พิทะเลหลังชนกัน ตายซะแล้ว องค์เป็นทะเล ไม่ยอมให้ศัตรูฆ่ายอมฆ่าตัวตาย พระองค์ท่านมีศักดิ์ศรี กระหม่อมฉันก็ไม่ยอมให้มันฆ่ากระหม่อมฉันกระหม่อมฉันจะตามพระองค์ไป ดีไหมนะ ไอ้พวกศัตรูมันตามหลังมา
ไอ้ปิ่นทะเล
กระหม่อมฉันเอาชีวิตตัวเอง รอดไปคนเดียวไม่ได้ กระหม่อมฉันต้องขออภัยที่กระหม่อมฉันรักษาเชอรี่ไว้ไม่ได้ เจ็บใจยิ่งนัก ป่านนี้มันคงกินกันแล้วแหละ อยู่ไม่ได้กูไม่ได้กินกูยอมตาย ดีไหมนะ โอ้ยใจไม่กล้าเลย ปลามันจะตอดเราเยอะไหมเนี่ย ไม่ได้หรอกผมฉันจะตามพระองค์ไปไปดีกว่า หลีลาไปสักทีละมึงอะ
เฮ้ย หุบเข้าหุบออก
เสด็จพี่ เสด็จพี่เราอยู่ไหน